น่ากินไหมครับ บึก โอ้มันอร่อยครับแก้วผู้เหนีย
ลำ
ลำแต่นะครับ
ลำขนาดลำแซ่บ
ลุงเนตรพาลุย
เปื่อยครับเปื่อยเนื้อเปื่อยมาก ละลายในปาก
พาลุย
อย่างนี้เลย สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาทำเมนูเด็ดครับ เมนูปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลที่ลุงเนตรหามาได้เนี่ยนะครับ รับรองเมนูนี้อร่อยสุดยอด เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าลุงเนตรทำแบบไหน เครื่องที่ลุงเนตรจะเอาทำเมนูปลาไหล มีอะไรบ้างมาดูกันครับ ก็มี กระเทียม หอมแดงซอย พริกขี้หนู ใบยี่หร่าใบกะเพรา ไม่มีอะไรมากครับ ขาดไม่ได้ครับเนื้อปลาไหล ปลาไหลที่ลุงเนตรหามาเนี่ยแหละครับ วิธีการทำเมนูปลาไหลของลุงเนตรนะครับจะไม่เหมือนใครลุงเนตรตั้งชื่อเมนูนี้ว่าปลาไหลผัดกะเพราใบยี่หร่าครับ ลุงเนตรจะลวนเนื้อปลาไหลให้สุกก่อน ลุงเนตรไม่ใช้น้ำมันนะครับตอนลวนตั้งให้น้ำเดือดก่อน เมนูลุงเนตรเนี่ย ล้างคอได้ดีเลยครับแกล้มผู้เหงียน <laughs> ป้านางก็อยู่ครับวันนี้ลุงเนตรจะโชว์ฝีมือเองป้านางไม่ได้โชว์แล้วครับ น้ำเดือดเอาปลาไหลใส่ลงไปเลยนี่มันสูตรลุงเนตรนะครับ ต้มให้ปลาไหลสุกครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราลวนแค่สุก พอประมาณนะครับไม่ให้สุกเยอะ เพราะว่าถ้าสุกเยอะเราเอาไป ผัดใบกะเพรายี่หร่าเนี่ย มันจะเละ ปรุงรสเลยครับผงลำ ไม่ต้องใส่เยอะครับ2 ช้อน3 ช้อนพอ <laughs> รสลำช้อนเดียวพอครับจุโลโอ <laughs> ตอนนี้เนื้อปลาไหลมันจะ ยังไม่เละนะครับ เราลวนให้มันสุกก่อน ปลาไหลลุงเนตรเนี่ยก่อนจะเอามาทำเมนูเนี่ย ลุงเนตร จะล้างน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็เกลือเม็ด ล้างจนไม่มียางเลย ตั้งมันเดือดอีกนิดนึงแล้วก็จะพอแล้วนะครับ สูตรใครสูตรมันครับ แต่สูตรนี้เป็นสูตรลุงเนตร ทำกินทุกครั้ง ป้านางบอกว่าอร่อย อร่อยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เดือดแล้วครับเดือดแล้ว สาเหตุที่ลุงเนตรไม่ใช้เนื้อปลาไหลสดๆผัดนะครับลุงเนตรกลัวเนื้อปลาไหลไม่สุกครับ แบบนี้สุกแน่นอน แต่เราอย่าลวนให้มันเละนะครับให้มันสุกพอประมาณสัก 70% เดี๋ยวเราเอาไป ผัดอีกที มันก็จะสุกอะครับ สูตรใครสูตรมันครับ ใช้ได้เลยครับ ตักแยกเลย โอ้ยร้อน หอมฉุยเลย ตอนนี้แก้มผู้แงนได้เลยนะครับ <laughs> มาครับ ลงมือผัดกันเลย ใส่น้ำมันครับ ไม่ต้องใส่เยอะน้ำมันนะใส่กระเทียมลงไปครับ ตามด้วยหอม พริกขี้หนูแห้งเนี่ยลุงเนตรจะหักใส่นะครับ ถ้าไม่หักมันจะไม่เผ็ด ใส่ลงไปเลย หอมนะครับ ยังไม่ทันอะไรเลย ถ้ากลัวไม่เผ็ดนะครับ เติมพริก ที่เราคั่วหรือว่าพริกป่นลงไปครับ แต่ลุงเนตรเนี่ยชอบรสเผ็ด เป็นไงครับสีสัน โอ้ฉุนครับฉุน สูตรนี้นะครับจะทำให้เนื้อปลาไหลหวาน เพราะว่าเราใส่หัวหอมแดงเยอะ เนื้อปลาไหลมันจะหวานครับ ฉุนมาก ในที่แล้วครับเอาเนื้อปลาไหลลงเลยทีนี้ เนื้อปลาไหลลงครับ ว้าว <laughs> เป็นไงครับเสียง โอ้ปนางจามไปโน่นแล้วครับ <laughs> ฉุนครับฉุน โอ้หอมมาก ตั้งให้เดือดตั้งให้สุกเลย เดี๋ยวลุงเนตรให้ป้านางปรุง ป้านางฝีมือไม่ธรรมดาเลยครับในการปรุง ตอนนี้รอให้มันเดือดนะครับรอให้ปลาไหลสุกอีกที ช่วงรอเนี่ย ยอกแหงนก่อนครับสักบึกวันนี้เจ้าที่ไม่ได้แหงนด้วยครับ <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านลุงเนตรจะให้มีน้ำขลุกขลิกนิดๆนะครับ ลุงเนตรจะไม่ให้ มีน้ำเยอะ เดี๋ยวให้ป้านางปรุงครับ หอมมากครับหอม สูตรนี้ลองทำกินกันดูนะครับ คนมากไม่ได้มันจะเละ อ่ะปะนางปรุงผงลำรสลำเนี่ยลุงเนตรใส่ตั้งแต่รวนแล้วนะครับตอนนี้ก็จะปรุงน้ำมันหอย นี่ฝีมือปะนางครับตอนปรุง ใส่น้ำมันหอยลงไป ทำให้หอมครับ ซอสฝาเขียว ใส่ลงไปครับใส่มากเค็มเยอะ <laughs> ใส่เยอะเค็มเยอะ โอ้ไม่แล้วมั้ง คนเยอะคนเยอะมันจะเละ ตอนนี้มันสุกแล้วนะครับ ปลาไหลสุกได้ที่แล้ว น่ากินครับน่ากิน เดี๋ยวลองชิมดูสักชิ้นหนึ่งว่ารสชาติมันเป็นเปื่อยหรือยังเนื้อปลาไหล โอ้โห เดี๋ยว จางเกลือไปหน่อยครับจางเกลือคือ มันจางน้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปครับ เอาละ หอมฉุยหอมฉุย ทำไมอร่อย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับเมนูนี้ เอาละขั้นตอนสุดท้าย ใบกะเพราใบยี่หร่านะครับใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆครับ หอมมากหอมมาก ผัดเผ็ดเนี่ยลุงเนตรไม่ชอบกินครับ ลุงเนตรชอบกินแบบนี้ ผัดเผ็ดเครื่องมันเยอะ เนื้อปลาไหลไม่ค่อยหวานถ้าแบบนี้เนื้อปลาไหลหวาน 1,000,000% ครับ ฉุนมากฉุนใบยี่หร่ากับใบกะเพรา เนี่ยครับมันจะไม่ค่อยมีน้ำนะครับมันจะประมาณนี้ โอเค สวยเลยครับเดี๋ยวตักใส่จาน ตักใส่จานครับ โอ้ย เดี๋ยวไปชิมด้วยกัน ไม่อร่อยให้มันรู้ไปครับแบบนี้ เป็นไงครับ เนี่ยครับผลงาน ฝีมือการผัดของลุงเนตร น่ากินไหมครับ แกลบพุงแหงนครับบึก เดี๋ยวจะชิมกับปะนางนะครับ ลุงเนตร บึกแต่ปะนางเนี่ยวันนี้ พักตับ <laughs> ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับจะเตือนตลอด ผู้แหงนเนี่ยลุงเนตรเป็นสนับสนุนนะครับใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินขั้นแรกก็ ย่อก่อนบึก เนี่ยครับ หวานเนาะ เนื้อมันหวานอย่างนี้เลย ถ้าทำแบบนี้ เนื้อปลาไหลจะไม่เสียรสชาตินะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกที ไปให้ FC ดูไกลๆหน่อย <laughs> ป้านางชอบปลาไหล
เหมาะขนาด
เดี๋ยวลุงเนตรขออีกโบกครับ สองโบก <laughs> โอ้ มันอร่อยครับ แซ่บผู้แหง
ลำ
ลำแต๊ๆ นะครับ
ลำขนาด ลำแต๊ๆ
อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับ ลองทำกันดูสูตรเนี้ย รับรองว่าไม่เหมือนใครครับ ไม่เหมือนจริงๆ
เยี่ยม ลำขนาด
บึก เปื่อยครับ เปื่อย เนื้อเปื่อยมาก ละลายในปาก อย่างนี้เลย อ่ะ ไปครับ สุดยอด เหมาะได้เลยเนาะ
สุดยอด สุดยอด
เหมาะได้
ลำแต๊ๆ
ลำครับ ลำ ไม่เชื่อลองทำดูครับ สูตรนี้นะครับ
เยี่ยม
กินกับผู้แหงนก็ได้ กับข้าวสวยอย่างนี้เลยครับ คลิปนี้ลุงเนตรก็พามาทำเมนูปลาไหล ในส่วนที่ลุงเนตรชอบกินนะครับ ไม่ใช่ผัดเผ็ด ลุงเนตรชอบทำแบบเนี้ยครับ ลุงเนตรตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ผัดปลาไหลใบกะเพรายี่หร่า แบบนี้เลย อร่อยมาก ไม่เชื่อลองดู แล้วก็ FC แนะนำมาบ่อยครับ ให้ทำเมนูอาหารบ้าง ลุงเนตรก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ แก้มผู้แหงนอย่างนี้เลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับป้านางลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริก แต่ผัดกะเพราปลาไหลใบยี่หร่าครับ
เยี่ยม
อย่างนี้เลย เดี๋ยวลุงเนตรอีกบึก <laughs> มันอร่อยครับ มันอร่อย บึก